สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดคอมมานโดบุกจับสึกหลวงพี่อดีตรปภ.ยิงน้องนายจ้างดับหนีคดีมาบวชล้างบาป 12 ปี วันที่ 20 กันยายนพลตำรวจตรีภูมินทร์ พุ่มพันธ์ม่วงผบก.ปฏิบัติการพิเศษได้สั่งการให้พันตำรวจเอกศิวะวงศ์ดำรงสัตย์สิริผู้กำกับ 3 บก.ปภ.พร้อมกำลังเข้าจับกุมพระทวีโชคหรือนายทวีโชคกลิ่นพูนอายุ 45 ปีตามหมายจับของศาลจังหวัดสมุทรปราการข้อหาฆ่าและพยายามฆ่าผู้อื่นและความผิดตามพรบอาวุธปืนได้ภายในวัดหนองแวงอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นสืบเนื่องจากวันที่ 26 กรกฎาคม 2552 ขณะนั้นนายทวีโชคยังเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงงานผลิตโฟมแห่งหนึ่งในตำบลบางเสาธงอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการระหว่างนั้นมีนายบุญเชิดบัวน้องชายของเจ้าของโรงงานที่อยู่ในอาการเมาสุราจะขอเข้าไปในโรงงานแต่นายทวีโชคไม่รู้จักและไม่รู้ด้วยว่านายบุญเชิดนั้นเป็นใครจึงไม่ได้อนุญาตทำให้เกิดการโต้เถียงและทะเลาะกันอย่างรุนแรงก่อนที่นายทวีโชคจะใช้ปืนพกสั้น.22 ที่พกติดตัวยิงเข้าที่หน้าอกของนายบุญเชิดจนเสียชีวิตและกระสุนยังพาดไปถูกผู้อื่นได้รับบาดเจ็บไปด้วยส่วนนายทวีโชคหลังก่อเหตุแล้วก็ได้หลบหนีไปต่อมาศาลได้ออกหมายจับไว้ต่อมาเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมสืบสวนจนทราบว่าปัจจุบันนายทวีโชคได้หลบหนีไปบวชและปัจจุบันจำพรรษาอยู่ที่วัดหนองแวงอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นจึงนำกำลังเข้าจับกุมตัวสอบสวนผู้ต้องหายอมรับสารภาพยอมรับว่าตนไม่ได้มีเจตนาและเป็นการป้องกันตัวเพราะผู้ตายกำลังจะใช้อาวุธปืนยิงตนก่อนก็เลยจะต้องใช้อาวุธปืนที่พกอยู่ยิงป้องกันตัวหลังเกิดเหตุก็หลบหนีไปบวชพระจำพรรษาอยู่ตามวัดต่างๆในภาคอีสานจนกระทั่งมาถูกจับกุมได้ดังกล่าวเจ้าหน้าที่จึงนำผู้ต้องหาไปทำการลาสิกขาก่อนนำส่งสภ.บางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการดำเนินคดีต่อไปขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ